สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่สวนสัตว์ขอนแก่นเนาะ ตอนบ่ายแก่ๆ พอดีอากาศมันดีก็มาเบิ่งสวนสัตว์ มาเบิ่งจีราฟเด้อ จีราฟนั่นนี่นะ จีราฟคอยาวๆ หั่นน่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ จีราฟคอยาวๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ มีอยู่นำกันสี่ตัวใหญ่กับเนาะ แล้วก็หนึ่งตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวตัวน้อยยังกินนมแม่อยู่ แม่นหาก็เกิดอันนี้เนาะ สี่ตัวใหญ่ หนึ่งตัวน้อย นอกนั้นจะมีอันน่ะ นกกระจอกเทศเนาะ นกกระจอกเทศ แล้วก็จะมีม้าลายเนาะ ม้าลายเนาะ เนาะ นี่ทัศนียภาพ สกายวอล์ก สวนสัตว์ขอนแก่นเนาะ กินนมแม่อยู่นี่นะ เห็นบ่ พ่อแม่ลูกนี่นะ หาเบิ่งไปเบิ่งสกายวอล์กบาดนี้เนาะ สกายวอล์ก เขาเจ้าสิย่างพาย่างตามสกายวอล์กเด้อท่านผู้ชมเด้อ พาย่างตามสกายวอล์กนี่แหล้ว อันนี้ทัศนียภาพสวนสัตว์ขอนแก่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> ขอนแก่น แล้วมีสกายวอล์กให้เฮาได้ย่างชมบรรยากาศเนาะ สวยงามของภูเขาลำเนาเนาะ เห็นบ่ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าสกายวอล์กท่านผู้ชม นี่เป็นกวาง กวางถือว่าแก่สมควรแล้วนี่ เขาเบิ่งเขามันก็ฮู้เนาะ ตัวนี้ นี่ตัวน้อยมันใหญ่เนาะ เบิ่งไปสกายวอล์ก สกายวอล์ก ท่านผู้ชม พอดีแดดโฮมๆ ก็มาเบิ่งทัศนียภาพของสกายวอล์ก เบิ่งเนาะ เบิ่งจีราฟเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้มันจีราฟ แล้วก็นกกระจอกเทศ แล้วก็ม้าลาย เบิ่งไปท่านผู้ชม ชมเลาะไป เลาะไป เบิ่งทัศนียภาพของสกายวอล์กนะท่านผู้ชม สกายวอล์กเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไม่ได้ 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 อันดีๆ
เบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ สกายวอล์ก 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 แอนดริวเก่งหลาย แอนดริวเก่งหลาย
เฮ็ดให้ตื่นเลย อ้าว นี่มันหยัง อ้าว มันตัว อันนี้จื่อตัวเก่า มันแบบมีเสืออยู่ลุ่มแฮได๋นะ ตอนเก่ามีตัวเสือแฮได๋อยู่ลุ่มนะ
เอา พ่อเฒ่าถ่ายรูปให้ ปลดหมวกออก หมวกออกแล้วก็เอาหน้ากากออกพร้อม
แม่นี่บอกให้อะ
เออ โอ้ เอาออกเวลาถ่าย หนึ่ง อวยหน้ามา หนึ่ง สอง สาม ให้มัน
มีตัวเสือ
ให้มันเห็นจีราฟได้แม่
ตัวเสือ ตัวเสือมันไปใส ໂຕເສືອມັນໄປໃສແລ້ວ?
ດຽວ ດຽວ ໃຫ້ມັນເຫັນຈີຣາຟ ເห็ນຈີຣາຟ.
ນີ້ຫວາ? ຈື່ມີໂຕເສືອນະ ເຂົາຈື່ບໍ່?
ເສືອເຂົາກໍໄປໄວ້ລຸ່ມເລີຍລູກ.
ຄືເອົາໄປໄວ້ຢູ່.
ນະ ເບິ່ງໄປ ເบิ่ງໄປ.
ໃສ່ໝວກນະຄຸນແລ້ວ.
ເຮີ້ຍ ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ລູກ ມັນຮ້ອນ.
ແອນຢູມີຫຼຽນ.
ເອີ
ມັນໃຊ້ດົນເພື່ອເຮັດອັນນີ້ນະ ໃຊ້ດົນໄດ້ເພື່ອໃສ່ຢາງນະ. ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງຄືໃຊ້ດົນ ແຕ່ວ່າຄືໃຊ້ດົນ.
ພວກປູແຕ່ນ້ອຍມັນຢີຣາຟຢູ່ຊຽງໃໝ່ບໍ່?
ເບິ່ງໄປ ເບິ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ແຫຼະ ສະກາຍວອກ ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ເບິ່ງໄປ ເບິ່ງໄປ ສະກາຍວອກ ສະກາຍວອກ. ໄປ ໄປທາງສູງ.
เบิ่งไปเด้อ เฮาจะบ่ได้บรรยายเพราะเมื่อยเนาะ ย่างขึ้นมาสกายวอล์กก็พอแฮงเนาะ พักผ่อนหย่อนใจชมไปยาวๆ ไปนี่แหละท่านผู้ชมนี่แหละ ชมยาวๆ ยาวๆ ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชมยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ ไป อ้าว เจ้าสิได้ยุติไว้ก่อนเนาะ โชคดี โชคดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุขกายสบายจิต